วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับผม สำหรับพันธุ์ข้าวพื้นบ้านนะครับผม ก็นำเสนอคลิปตอนนี้ข้าวใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมเราก็เลยเร่งอัดวิดีโอลง YouTube นะครับผมแล้วก็ลบข้อมูลที่อัดไปนะครับพออัปโหลดขึ้นนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้น วิดีโอโทรศัพท์เราก็จะมีพื้นที่ความจำน้อยนะครับผมพื้นที่ความจำไม่เยอะเพราะไม่ทำอย่างนี้ก็ ไม่ได้นะครับจะข้าวสายพันธุ์อื่นก็จะไม่ได้โกอินเตอร์กับเขานะครับผม นี่ที่ท่านรับชมอยู่นี้นะครับเป็น ข้าวเหนียวนะครับผม นี่ ข้าวเหนียวข้าว GI นะครับผมทาง กาฬสินธุ์นะครับผม กาฬสินธุ์หลายอำเภอนะครับจะใช้ข้าวพันธุ์นี้นะครับผมมีชื่อว่าข้าวเหนียวเขาวงนะครับผมข้าวเหนียวเขาวง นะครับข้าว GI ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมพี่น้องมาปลูกภาคเหนือพะเยานะครับเราอยู่พะเยานะมาปลูกภาคเหนือ ก็งามเช่นเดียวกันครับแต่ก็ดีครับผมปลูกในระบบอินทรีย์ครับผม ได้ชมรวงไปแล้วนะครับชมรวงไปแล้วนี่รวงการจับเมล็ด ปานกลางนะครับผมจับรวงปานกลาง นี่จะมีเป็นนี้เป็นข้าวเหนียว นะครับข้าวเหนียว มาดูเอาตั้งแต่ รวงไปเลยนี่แหละได้พูดถึงรวงก็เอารวงเลยรวงยาว20เซนครับ ความยาว20เซน ยาว20เซน ความสูงของลำต้นเอาเลย สูง นี่ สูงเพียง110เซน ถึงคอรวงนะครับสูงเพียง110เซน สำหรับข้าวเหนียวเขาวง นะครับความกว้างของแผ่นใบข้าวเหนียวเขาวงนะครับผมกว้างถึง2เซนนะครับผม ในพื้นที่ของเรานะ1.5 เซนครับขอทีนะครับผมพี่น้องขอโทษ 1.5 เซนครับผมความยาว50เซน ความยาว50เซนใบธงนะครับที่อันไหนใบธง <laughs> อันไหนใบธงนี่ ตอน เมื่อก่อนก็ไม่รู้นะครับใบธงใบวีแง่งอะไรของมันเรียกหลายอย่างนะครับผมพอได้ เรียนรู้ได้ดูข้าวรู้แล้วก็ นี่คือใบธงนี่คือใบนี่คือใบวีแห้งแล้วนะครับผมเริ่มแห้งมาสักครึ่งหนึ่งก็เก็บเกี่ยวได้แล้วครับผมนี่ใบธงตั้งตรง นะครับข้าวเหนียวเขาวงใบธงตั้งตรง ลำต้นนะครับผมลำต้นเขียวข้อต่อเขียวนะครับลำต้นเขียวนี่ไม่โดยไม่มีที่สงสัยนะครับผม ไปดูใกล้ๆนะครับสีจะออกนี้ครับผมนี่ เมล็ด สีขาวขุ่นนะครับผมข้าวเหนียวเขาวง คือ นี่มีเพียง1ไร่นะครับปลูกบริโภคในครัวเรือนแล้วก็แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ให้พี่น้องที่ นั่นนะครับผม เหลืองอลามนะครับผมประมาณนี้ ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม ก็ระยะพะพึงเราจะทำเป็น ข้าวสารเอาไว้กิน นะครับผมโอ้ พอได้จับรวงทีไรก็ผมอยากแค่เมล็ดทุกทีเลย มันจะติดเป็นนิสัยไม่ดีนะครับผม ข้าวเหนียวยังไม่แห้งนะครับ นี่ เรียกว่าเม็ดบักตาลนะครับผม โรงสีเขาไม่ยอมสีให้นะครับเพราะท่านตากข้าวไม่แห้งมันจะเม็ดเป็นอย่างนี้ถ้าตากแห้งแล้วมันจะขุ่นเต็มเมล็ด นะครับตากไม่แห้งเอาไปสีโรงสีเขาสีช้านะครับ นั่นแหละมันจะมีปัญหานะครับผมถ้าต้องตากให้แห้งอย่างน้อยก็สองแดด ครึ่งตอนเย็นก็เก็บ ในระยะพับพึง นะครับผม หอมเช่นเคยนะครับ เราได้ นึ่งข้าวเหนียวเขาวงกินเป็น เอามาชิม ก่อนที่เราจะเอามาปลูกนะครับผม นี่คือข้าวเหนียวเขาวง นะครับ ลักษณะของข้าว GI ทางกาฬสินธุ์นะครับแต่โกอินเตอร์มา อินเตอร์ออกจากจังหวัดเนาะมาจังหวัดพะเยา นะครับผม รวงสวยนะครับผม เก็บข้อมูลก่อนเก็บเกี่ยวนะครับผมก็อาทิตย์ หน้านี้ก็ลงแปลงแล้วครับผมลงแปลงเก็บเกี่ยวอยู่กับแปลงนาแล้วนะครับผม นี่ ก็จะรีบอัดวิดีโอไว้ก่อนนะครับผมเพื่อให้พี่น้องได้ ดูรับชมด้วยกันนะครับผม ข้าวสายพันธุ์นี้ นี่ ต้นไม่สูง นะครับตอนนี้ไม่ล้มนะครับ เดี๋ยวล้มไม่ล้มจะพาไปดูนะครับอันนี้แปลงเล็กนะครับอันนี้น้อย อันนี้น้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ล้มเฉพาะตามมุมคันนานะครับ นี่ เหลืองอลามนี่คือข้าวเหนียวเขาวงนะครับผม ส่วนใหญ่ไม่ล้มนะครับผมนี่ เหลืองอลามเลย โอ้สวยสวยงามครับผม ทุ่งสีทอง นี่จะได้เก็บเกี่ยวก่อนเพื่อนแล้วนะครับผมข้าวเหนียวเขาวงเก็บเกี่ยวระยะพับพึงนะครับสำหรับผู้ที่ จะทำเป็นข้าวสารนะครับผม แต่สำหรับผู้ที่ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ก็เก็บระยะพับพึงได้แต่ต้องตากให้แห้งนะครับผมให้แก่อีกนิดนึง แต่ตอนนี้โคน ข้อต่อตรงข้อต่อนะครับคอรวงนะครับก็ยังไม่ เหลืองเต็มที่ รอให้พร้อมๆกันหลายๆสายพันธุ์หลายๆหลายๆ ให้เยอะกว่านี้นะครับค่อยจะเก็บเกี่ยว อันนี้คือข้าวเหนียวเขาวงนะครับผมให้พี่น้องได้ ชมกันก่อนเก็บเกี่ยวนะครับผมยังไงก็ฝากข้าวสายพันธุ์นี้ไปด้วยนะครับแบ่งเป็นซองเป็นกิโล2กิโลนะครับ ขายหมดนะครับผม1กิโล2กิโลครึ่งกิโลอยากได้ไปเป็นเมล็ดพันธุ์ก็ขายนะครับผมแบ่งขายเป็นซองซอง20 บาทนะครับผมพี่น้อง สำหรับข้าวเหนียวเขาวงอย่าลืมนะพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับวรินทร์ฟาร์มที่สำคัญคือกดไลค์นะครับผมวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ อีก 2-3 วันนะครับผมก็จะวางแผนการเก็บเกี่ยวว่าจะเก็บเกี่ยวข้าวสายพันธุ์ไหนก่อนนะครับเพราะว่า มันมีหลากหลายสายพันธุ์ที่เราต้องเก็บเกี่ยว นะครับใช้แรงงานคนนะครับ พึ่งคนไม่พึ่งเครื่องจักรนะครับผมเพราะเมล็ดพันธุ์พื้นบ้าน อินทรีย์เราจะเน้นเป็นเมล็ดพันธุ์ เราจะเน้นแรงงานคนนะครับผมเพราะ เคยเจอปัญหา นะครับว่า เราใช้แรงงานเครื่องจักรแล้วข้าวปนแน่นอนนะครับผม ปนแล้วทำเป็นเมล็ดพันธุ์ไม่ได้นะครับ ก็ต้องสีเป็นข้าวสาร นี่สวยครับผมสำหรับข้าวเหนียวเขาวงนะ นี่ครับผมรวงสวยมองในไปนี้ครับเรื่องเหลืองนี่คือข้าวเหนียวเขาวงครับผม1 ไร่นะครับผม ซื้อเมล็ดพันธุ์มา10 กิโลก็ได้1 ไร่ สำหรับข้าวเหนียวเขาวงฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ